แต่เสียที่กินไปเท่าไหร่
เกือบล้าน
แล้วพี่มีแฟนไหม
ในใจก็คือชีพหายแล้ว
ชีพหายแล้ว
ชีพหายแล้ว
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ มันเละเทะ
君の虜にな
เราอยู่ที่งานนั่งนี่นะนั่งนี่เป็นงานเกี่ยวกับคล้ายๆหลงบียูที่เราเคยถ่ายอ่ะก็คือเราเคยถ่ายงานแนวหลงบียูนะ
ว้าตามไป
ไป โปรดิวเซอร์ของงานนี้ผมรู้จักกันจริงๆก็เป็นนักศึกษามอกรุงเทพนี่แหละรู้จักกันแล้วเขาบอกว่ามาถ่ายได้มาเลยมาเลยกูมาเลยแล้วมึงดูคนดิ โอ้โห ชื่องานว่าอะไรอ่ะ
งานนั่งเล่น
นั่งนี่ ผมทำอะไรได้บ้างครับ
ผมทำอะไรได้บ้างซื้อเสื้อของพี่เอิญแล้วก็เซ็นลายเซ็นเอาวะ
ไม่เอาดิ
คนเยอะเหรอ
อยู่ดีชวนเอาอะไรบ้าง
ไม่
อีก5 นาทีเก็บงาน
ลุงชี้หน่อยว่าสาวๆโซนไหนสำหรับแม่ค้านะน่ารักอะไรเงี้ย
เห็นโซนนู้นไหม ทั้งงานกูจ้องแต่คนนั้นไม่หมายถึงว่า
ไม่ทันละไม่ทันละตั้งแต่เดินมานะทั้งแถบนั้นเลยนะ ผู้หญิงไม่ค่อยเท่าไหร่ผู้ชายคือดีมากไอ้เหี้ยหลายคนเลยทั้งแถบเนี้ยเลยนะทั้งแถบเดินมาเหี้ย
ไปจีบผู้ชายตบผู้ชายให้ดูหน่อยสักคนหนึ่ง กูเนี่ย
แล้วกูไม่เห็นปากกูด้วยนะมึงทำปากยังไงก็ไม่รู้เราเป็นเด็กปีไหน
2 ปี 2
แต่เราจัดงานนี้เลยอ่ะแบบว่าเป็นหัวคิด
เป็นทั้งหัวคิดแล้วเป็นคนจัดงานด้วยครับ
เขามีงบให้ไหม
มีงบให้มีงบให้
เท่าไหร่อ่ะพี่อยากรู้ได้ไหม
อ่ะแปลว่าหลักแสนละกัน
แต่เสียจริงๆไปเท่าไหร่
เกือบล้าน
เรามาเริ่มแผนการที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกดีกว่า
เราจะไปซื้อของกินกัน
จีบสาว คิงอาร์ติกจะมาจีบสาวกันนะครับเอาลุงพาไปร้านที่คิดว่าคนน่ารักมาดีกว่าคนนี้น่ารักอ่ะคนนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวใจกูตุ๊บตุ๊บตอมเลยให้กูทำอะไร ชื่ออะไรครับ
ชื่อแมงปอ
ชื่อแมงปอถึงพี่จะไม่มีรถขับเดี๋ยวพี่จะไม่มีรถขับ แต่พี่จะเดินเอาใหม่พี่จะไม่มีรถขับแต่พี่จะพาเดินกลับอย่างโรแมนติกนะ
君の虜になってしまえばきっと
พี่ก็เคยนะ ไอจี
DRAGONFLY แล้วก็ _POR ค่ะ
โอเคครับเอ้ย search มุกก่อน search มุกก่อน
ไม่
อ๋อ search จำได้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กเล็กค่ะ
เต่งเล้ง
มางานเนี้ยชอบไหมครับชอบงานนี้ไหม
ชอบค่ะ
แต่สิ่งที่พี่ชอบที่สุดในงานเนี้ยคือ
เฮ้ย น้องโคตร acting ไง
สะกด IG ตัวเองใส่กล้องครับ
IAM_LENGC
มาครับมาครับ
ใจขึ้นเลย
สวัสดีครับจำได้ไหม มีหลายใครจำได้ชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อปอค่ะ
ชื่อปอเคยออก
หมอรอบหอ
หอรอบมอ
เราเรียนอีเวนต์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไงมึงไม่รู้ไง
ตอนนั้นหนูก็เคยพูดอยู่
น้องยังบอกเลยหนูโทรติดต่อนู่นนั่นนี่อยู่เลยอะไรเนี่ยมึงลืมน้องเหรอมึงแย่ว่ะทำไมมึงลืมน้องได้วะใช่ไหม
เฮียกูรู้สึกผิดเลยเนี่ยไอ้เฮียลืมจริงก็ได้
การเวลาเปลี่ยนคนเราก็เปลี่ยน
การเวลาจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจที่พี่มีให้น้องมันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ
เปิดวาร์ปก่อนไปเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปก่อน
PORTYLMSS_ ค่ะ
ใครไม่รู้นะครับก็ไปดูที่หอรอบมอย้อนกลับไปนะ
สักตอนหนึ่งจำไม่ได้กันตอนไหนเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ร้านชื่ออะไร
The Wishes ค่ะ
The Wishes อันนี้ชื่ออะไร ชื่อจูนขอวาร์ปหน่อย
JUNESTJN ค่ะ
ทำไมเมื่อกี้ขอ IG เขาได้ไหม
ครับ
มึงลืมถามเปล่าว่ามีแฟนหรือยัง
เอ้ยต้องถามด้วยเหรอ
ลองถามดูก่อน
มีแฟน
ยังไม่มี
โอเค
ปลอดภัยความสุขของนายคิงนะฮะหน้ามึงโคตรมีความสุขอะ
สวัสดีครับ
เขินเขินเขินได้เลย
ใช่ได้ไหมฮะ
อ๋อ เดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
ครับ
รอประเด็นอยู่เนี่ย
กูลุ้นนะ
เป็นแฟนกันเปล่าเฮียโอ้
อันนี้เป็นห้องแคปซูล
ใช่ครับ
ที่คนเชียงใหม่นะ
ไม่ครับอันนี้ของเพื่อนครับเพื่อนเจ้าของ
เพื่อนไปไหน
เนี่ยแต่คนในคลิปเนี่ยแหละครับเจ้าของ
เจ้าของ
คนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
1,200 หาร 4ได้อะไรวะ
4 3 12อ่ะ
300,000มันกว้างนะเว้ย
เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
เขาเรื่องก่อน
เขาเรื่อง
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเรื่อง
จุดประสงค์ของเพื่อนผมเลยอ่ะเขาจะเดินมาเขาอยากได้จีพี่อยู่ข้างหลังครับ
เขาไปแฟนเขาต่อยกูแล้ว แล้วกลายเป็นกูซะแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นแฟนกันได้ไหมฮะอันนี้พี่เป็นแฟนกันอ้าว นิดนึงนะพี่
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
สุขุมเลยอ่ะ
พูดไอจีใส่กล้องเลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ PPNNPCR ค่ะ ก็จองห้องได้นะ discount 20%
โอ้ย
สิทธิ์พิสิทธิ์ YD ครับตามนี่เลย
โอเคครับผม
ครับ
เดี๋ยวเอาวันนี้กูโคตรเซ็งเลยเอา
ขอก่อนขอก่อนขอก่อน
ได้ ชื่อครับ
มิวค่ะ
อันนี้พี่มาขายอะไรครับ
ในถั่ว
แป๊บนึงนะฮะพี่ขายในถั่วนี้แล้วพี่เดินไปบูธนู้นทีแรก
ใช่เป็นบูธของเพื่อนแล้วไม่มีใครอยู่
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เขาเป็นแฟนกัน
ใช่
นั่นไง กูเก่งมาแล้ว
แล้วพี่มีแฟนไหมฮะ
มีค่ะ แม่เปิดบูธคนเดียว
แต่แฟนเขาไม่อยู่ไงเฮียเมื่อกี้เนี่ยตากูก็เขียวอยู่แล้ว ที่ได้ยืนยิ้มเป็นคนเดียวนะมึงเนี่ย
เป็นเนยถั่วที่เอาถั่วมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นแบบสินค้าช่วยเกษตรกร
ใ
ใช่ค่ะ
เอาซิม
<laughs>
เฮ้ยมันหนึบๆอยู่นะ ไม่เคยกิน peanut butter แต่รู้สึกอร่อยอ่ะ
พี่สามารถที่จะแจก IG ได้ไหมฮะ
อ่ะข้ามเรื่อง peanut butter ไปด้วยเอา
สะกด IG ใส่กล้อง
IG นะคะ CHANAMILKK ค่ะชนามิวค่ะ
มึงทำได้ยังไง
แค่นี้ทำไมไม่ทันวะมึงเวลาเลคเชอร์อาจารย์เราก็ต้องฟัง
กูไม่เคยเรียนเองกูไม่เคยตั้งใจเรียนเอง
พูดอะไรนะ
ตามึงถึงมากเลยวันนี้
สีชมพูว่ายังไม่ success ในใจก็คือชีพหายแล้ว
ชีพหาย
แล้ว แล้วแม่งพูดชื่อกูไปด้วย
จริงๆงานหลงมันมีของกินอะไรเยอะนะแต่เราแทบจะไม่ถ่ายอะไรเลยเนี่ย
ใช่เราไม่แวะของกินเลย
เฮ้ยเหี้ยของกินโคตรเยอะไอ้เหี้ย งานอันนี้คืองานนั่งนี่นะดูน่ากินไปหมดเลย
อยู่ปีอะไรครับ
ปี 2ค่ะ
เรียนคณะอีเวนต์ใช่ไหมครับมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ครับเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ป IG หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ LOOKTAO
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
บูฮาวายครับ
อันนี้อยู่ปีอะไรครับ
ปี 2ค่ะ ปีอะไรอะคะ
อยู่ปี 8ครับ
สาม
ปี 3ปี 3ปี 3
เชื่อไหมครับถ้าเขาไม่เฉลยเชื่อไหม
เชื่อ
เออเยี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มีถังขยะ
ครับ
มีค่ะ
ก่อนไปขอของแถมเป็น IG สองคนได้หน่อยได้ไหมฮะพูดผ่านกล้องเลยฮะ
ค่ะอินสตาแกรมนะคะ amirik นะคะ AMIRICC ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ IG พีละไมค่ะ PIRA แล้วก็ MILD _
ครับผมมากครับ
อันนี้ดีมากเลยครับ
หมายถึงน้ำ
ใช่
ถ้ามึงบอกคนชงเออ
มึงอยากบอกเอง
น้องชื่ออะไรครับ
พลอย
น้องพลอยเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนเตรียมอุดม
มีเตรียมอุดมหลายอันเลย
ปทุมธานีค่ะ
อ๋อแล้วเราเรียนที่มอกรุงเทพใช่ไหม
ไม่หนูเรียนอยู่ธัญรัตน์ค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
เอาตรงแล้วตรงเฟซแล้วตรงเฟซแล้ว
ขอ IG หน่อยครับ
WILY_PLOY APLXX_19 ค่ะ
ครับ
น้องบอกพวกเราน่ากลัว
ใช่
พวกเราน่ากลัว
น่ากลัวกันยังไง
น่ากลัวตรงไหนวะแม่งเฮ้ย
สัตว์เกินไปยังก็พูดกันไปเกือบผ่านนะเอาเกือบผ่านนะ
มึงให้ตัวเองผ่านไหมยังมึงยังไม่พอใจด้วยซ้ำ
อยากใช้ก็ไม่พอใจยังไม่หนำใจ
ต้องใช้คำว่ายังไม่สะใจพวกมึงหรือเปล่า
ตามไอ้คอมไป
ไป แล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยมา
ตอนไหน
ลุงคอมอยู่ปี 2 นะทุกคนแต่ผมเรียกเขาว่าลุงเพราะว่าเขาอะเคยอยู่ปี 1แล้ว drop แปลว่าอยู่ปีเดียวกับเราถูกไหมก็คือตอนนี้เขาควรอยู่ปี 3 แต่ตอนนี้เขาอยู่ปี 2 ผมเลยเรียกเขาว่าลุงไง
ไม่ใช่เพราะว่าเขามีหนวด
เขาแก่ที่สุดในรุ่น
ไม่ใช่ความจริงเลย คุณกำลังจะปรักปรำผมอยู่อ่ะกูถอดแมสปั๊บ
น่ะแก่กว่ามึงอ่ะ
อันนี้ใช่อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เรียกว่าลุง
มึงแก่ด้วยลุง
character
เขาคือ เขาเรียกลุงเนี่ยคือเขาเคารพนับถือเราแต่บางคนผู้คนเรียกว่าลุงเขาอาจจะไม่ได้ถูกนับถือแบบนี้
มีไหมถ้าไม่มีก็ไปดีกว่าเราจะได้
กลับห้องไปนอนดีกว่า
success ในส่วน
เนี่ยเดี๋ยวไปแบร์เฮาส์ต่อแล้วก็จบ
วันนี้แบร์เฮาส์เปิด
ตรงไหน
ข้างบนครับ
สเปลชั้น2
สเปล
สเปล
สเปลถูนมกูทำไมคิง
มึง
เฮ้ย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์ม
เรียนอยู่
เรียนอีเวนต์ค่ะปี2
อยู่ปี2
ใช่
มีแฟนหรือยังครับ
ยัง
เรามีมุกมาฝาก ในงานนี้คืองานนี้เนี่ยชื่อว่างานนั่งเล่นใช่ไหมครับ
ดู
แต่ว่าพี่เนี่ยอยากให้หนูมานั่งเล่นกับพี่ ไม่ได้ สะกดชื่อไอจีของตัวเองใส่กล้องครับ
@_FILMSP ค่ะ
นั่นทันใจอีกเอานั่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปไหน
และทุกคนนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านแบร์เฮาส์สาขา
นี่มันบอลชอนนี่บ้า
คือเขาจับมือกับบอนชอนตอนนี้ทำ product ใหม่เป็นไก่ชานมไข่มุกบ้าไม่ใช่นู่นร้านอยู่นู่น อยู่ข้าง After You นะฮะกินไหมกูอยากกิน
เอาดี
ไม่ได้กินนานมาก
สำหรับอีเวนต์งานนั่งนี่นะครับหมดแล้ววันนี้จริงๆมันมีของกินของอะไรเยอะแยะมากในงานนั้นนะแต่ว่าผมไม่ได้มาถ่ายโปรโมทงานแล้วเพราะว่ามันน่าโปรโมทไม่ทันตัดต่ออะไรแต่ปีหน้าน่าจะมีนะเพราะว่าเด็กอีเวนต์เนี่ยเขาทำงานกันตลอดจัดอีเวนต์ในมออีเวนต์นอกมออะไรเงี้ยเขามีตลอดไปนอนดีกว่าตอนเช้าก็งานบวชตอนบ่ายนั่งนี่กูก็จะเปลี่ยนเป็นงานนอนนี่เลยเจอกันครับบ๊ายบาย